คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ต ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการทุกท่าน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ตตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จัดตั้งโดยความคิดริเริ่มของนายจุมพล สุภารังสี ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้าน จังหวัดชลบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนลูกเสือชาวบ้านแห่งแรกของประเทศไทย ดำเนินการก่อสร้างบนเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา เปิดทำการสอนวันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยแปดสิบแปด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สามสิบเอ็ด คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนายชรัตน์ จีนขาวขำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อาคารเรียนแยกเป็นสัดส่วนตามช่วงชั้นประกอบด้วย ห้องอนุบาล จำนวน สี่ ห้อง อาคารประถมต้น หนึ่ง หลัง อาคารประถมปลาย หนึ่ง หลัง อาคารมัธยม หนึ่ง หลัง ห้องน้ำ จำนวน สี่ หลัง ยี่สิบหก ที่นั่ง แยกเป็นสัดส่วน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ห้องพยาบาล หนึ่ง ห้อง จำนวน สอง เตียง โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ตตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นในการพัฒนาสุขภาพควบคู่กับการพัฒนาการศึกษา ซึ่งเป็นมิติที่สำคัญของนโยบายแห่งชาติ สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอก ซึ่งล้วนแต่ต้องการให้เด็กไทย เก่ง ดี มีสุข โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพขึ้น ภายใต้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นับตั้งแต่ครอบครัวของนักเรียน บุคลากรทุกคนในโรงเรียน ชุมชน และองค์กรท้องถิ่น ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสถาบันพื้นฐานทางสังคมที่มีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนา การประสานประโยชน์ที่เอื้อต่อการพัฒนาเด็ก เพื่อนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ตให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของชุมชน สอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า การศึกษาดี มีวินัย กายใจสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ตได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมสุขภาพของบุคคลในองค์กร และในชุมชน ควบคู่กับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพเรื่อยมา จวบจนปัจจุบัน การพัฒนาและขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจากผู้บริหารและบุคลากรทุกฝ่าย มีการพัฒนากิจกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพจำนวน สิบ องค์ประกอบ และ การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่น อำเภอบางละมุง จำนวน สิบเก้า ตัวชี้วัด รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โรงเรียนจึงขอสรุปภาพรวมการจัดการแต่ละตัวชี้วัดให้ท่านทราบดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ตได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองแดง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวชี้วัดที่สอง แกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ มีการจัดตั้งชมรม โรงเรียนมีการจัดตั้งชมรมด้านสุขภาพ เป็นประจำทุกภาคเรียน ตลอดปีการศึกษา เช่น ชมรมอย.น้อย กิจกรรมยุวเกษตร ชมรมกีฬา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สาม มีโครงงานเด่น ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนและชุมชน มีการจัดกิจกรรมร่วมกัน สร้างความเข้มแข็ง และความสามัคคีในชุมชน เช่น โครงการยาเสพติดในสถานศึกษา ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง และบุคคลในชุมชน สอดส่องพฤติกรรมต่างๆ และแจ้งข้อมูลแก่ทางโรงเรียน โครงการคัดแยกขยะ ได้รับความร่วมมือจากบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู ในการสนับสนุนอุปกรณ์ และคำแนะนำต่างๆ โรงเรียนจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิกให้กับพนักงานโรงงาน เขตนิคมอุตสาหกรรมอมตะเป็นประจำทุกเดือน ตัวชี้วัดที่สี่ นักเรียนมีภาวะการเจริญเติบโตได้มาตรฐาน โรงเรียนได้ทำการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงให้กับนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อประเมินภาวะการเจริญเติบโตของนักเรียนทุกคน ผลการประเมินพบว่า นักเรียนมีภาวะการเจริญเติบโตเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ห้า นักเรียนไม่มีฟันแท้ผุและไม่มีฟันแท้ถูกถอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะเคียนเตี้ย ได้เข้ามาตรวจสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียนเป็นประจำ มีการสาธิตการแปรงฟัน และสนับสนุนอุปกรณ์ในการแปรงฟัน ตรวจสุขภาพช่องปาก อุดฟัน ถอนฟัน ให้กับนักเรียนทุกช่วงชั้น ตัวชี้วัดที่หก นักเรียนมีสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพผ่านเกณฑ์ ในแต่ละภาคเรียนได้มีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ให้แก่นักเรียนครบทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กที่ทดสอบสมรรถภาพไม่ผ่านเกณฑ์ และมีการติดตามผลเป็นระยะ ตัวชี้วัดที่เจ็ด นักเรียนมีสุขภาพจิตดี โรงเรียนจัดให้มีการทดสอบ เอส ดี คิว ให้กับนักเรียนทุกคนเป็นประจำทุกภาคเรียน มีการจัดกิจกรรมแก้ไขนักเรียนที่ เอส ดี คิว ไม่ผ่านเกณฑ์ โดยการประสานขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในการแก้ปัญหาต่างๆ ตัวชี้วัดที่แปด มีโครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่มีความชุกสูง หรือเป็นอันตรายในเด็กวัยเรียนได้เป็นผลสำเร็จ และต่อเนื่อง กิจกรรมที่โรงเรียนจัดเป็นประจำ เช่น กิจกรรมกำจัดเหา กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก รณรงค์ลดละเลิกหวานมันเค็ม ตัวชี้วัดที่ เก้า น้ำดื่มสะอาดปลอดภัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสโมสรโรตารี่กรุงเทพ ร่วมกับสโมสรโรตารี่พัทยา ในการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำที่มีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำเป็นระยะ ทำให้นักเรียนมีน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยในการบริโภค ตัวชี้วัดที่ สิบ น้ำดื่มเพียงพอ โรงเรียนจัดให้มีคูลเลอร์น้ำเพื่อรองน้ำสำหรับใช้ดื่มประจำห้องเรียน มีแก้วสำหรับดื่มน้ำส่วนตัว เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ส้วมผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เอส เอ เอส สาม ด้าน สิบหก ข้อ โรงเรียนมีห้องน้ำจำนวน สี่ หลัง ยี่สิบหก ที่นั่ง แบ่งเป็นห้องน้ำประถม ห้องน้ำมัธยม เพื่อความปลอดภัย ห้องน้ำสะอาด และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง โรงเรียนไม่จัดจำหน่ายอาหารว่าง หรือขนมที่มีไขมันสูง หรือรสเค็มจัด ตัวชี้วัดที่ สิบสาม โรงเรียนไม่จัดและจำหน่ายอาหารว่างและเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัด โรงอาหารและร้านขายน้ำ เป็นบริการที่จัดโดยโรงเรียน ทำให้การบริหารจัดการสะดวกและควบคุมได้ง่าย ไม่มีการจำหน่ายอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ มีการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้บริโภคผักมื้อกลางวันทุกวันเปิดเรียนตามปริมาณที่แนะนำ เมนูอาหารในแต่ละวันมีผักสดตามฤดูกาลเป็นส่วนประกอบหลัก นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ โดยได้รับการสนับสนุนโครงการจากบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน เพื่อเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารของโรงอาหาร เช่น ผักบุ้ง คะน้า ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว แตงกวา เห็ดนางฟ้า เป็นต้น เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการปลูกผักและมีทัศนคติที่ดีต่อการรับประทานผัก ตัวชี้วัดที่ สิบห้า โรงอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน โรงอาหารจัดตั้งในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดี ระบบบำบัดน้ำเสียของโรงอาหารได้รับการสนับสนุนจากบริษัท East Water ผลการตรวจสุขาภิบาลอาหารเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดครบ สามสิบ ข้อ ตัวชี้วัดที่ สิบหก การบาดเจ็บในโรงเรียน จนทำให้นักเรียนต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ในรอบปีที่ผ่านมา นับจากวันประเมิน โรงเรียนได้มอบหมายหน้าที่เวรประจำวันแก่ครู และนักเรียนในการทำความสะอาด และตรวจสอบความเรียบร้อยทุกจุดทั่วบริเวณโรงเรียน มีทีมงานสภานักเรียน ตรวจสอบซ้ำ และรายงานผลการตรวจสอบหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน ส่งผลให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบ และไม่พบการเกิดอุบัติเหตุในบริเวณโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบเจ็ด มีการจัดการแก้ไข เมื่อมีปัญหา ที่เกิดจากภาวะมลพิษภายนอก ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ โรงเรียนมีเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวัง และตรวจสอบมลภาวะทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน ผลการตรวจสอบในรอบปีที่ผ่านมาไม่พบภาวะมลพิษ ตัวชี้วัดที่ สิบแปด โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับตรวจสอบสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จัดสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ครบทั้ง สามสิบ ข้อ ตัวชี้วัดที่ สิบเก้า การสูบบุหรี่ในโรงเรียน โรงเรียนได้รณรงค์งดสูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน โดยมีการติดป้ายรณรงค์ตามจุดต่างๆ ทั่วบริเวณโรงเรียน กิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการมาทั้งหมดนี้ คงสำเร็จไม่ได้ หากขาดความร่วมมือจากทุกฝ่าย ในนามคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ต ขอขอบคุณ คณะตรวจเยี่ยมทุกท่าน ที่เข้ามาตรวจเยี่ยม และให้คำแนะนำในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียน ของหนู